สันติภิกขเวภิกขุอิมัสมิงภิกขุสังเค ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ย่อมมีภิกษุทั้งหลายในภิกษุนี้ อานาปานสติภาว นานุโยคะมนุยุตตาวิหารันติ ซึ่งเป็นผู้ประกอบความเพียรในการเจริญอานาปานสติอยู่ อานาปานสติภิกขเวภาวิตาพหุลีคตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติที่บุคคลทำให้มากแล้ว มหพลาโหติ มหานิสังสา ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก อานาปานสติภิกขเวภาวิตาพหุลีคตา จัตตะ โลสติ ฐาเนปริปุเรนติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมทำสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ จัตตาโลสติปัฏฐานาภาวิตาพหุลีกตา สัตตโพชฌังเคปริปุเรนติ สติปัฏฐานทั้งสี่ที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมทำโพชฌงค์ทั้งเจ็ดให้บริบูรณ์ สัตตโพชฌังคาภาวิตาพหุลีกตา วิชาวิมุตติงปุ ริปุเรนติ โพชฌงค์ทั้งเจ็ดที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมทำวิชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ กถังภาวิตาจัต ภิกขเวอานาปานสติกถังภา หุลีกตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อานาปานสติที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้วอย่างไรเล่า มหาพลาโหติมหานิสังสา จึงมีจึงมีผลมาก มีอานิสงส์มาก อิทะภิกขเวภิกขุ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในศาสนานี้ อรัญญคโตวาลุกขมูลคโตวา สุญญาคะ ละคโตวา ไปแล้วสู่ป่าก็ตาม ไปแล้วสู่โคนไม้ก็ตาม ไปแล้วสู่เรือนว่างก็ตาม นิสีทติปลังกังอาภุชิตวา นั่งขัดสมาธิแล้ว อุชุงกายังป นิทายัง ปุริมุขังสติงอุปปัฏฐเปตวา ตั้งกายให้ตรงดำรงสติให้มั่น โสสัตโตวะอัสสะสติสโส สัตโตปัสสะสติ ภิกษุนั้นเป็นผู้มีสตินั่นเอง หายใจเข้าเป็นผู้มีสติอยู่ หายใจออก ทีฆังวาอัสสะสันโตทีฆังอัสสะสามีติปชานาติ เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจ เข้ายาว ทีฆังวาปัสสะสันโตทีฆังปัสสะสามีติปชานาติ เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว รัสสังวาอัสสะสันโตรัสสังอัสสะสามีติปชานาติ เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น รัสสังวาปัสสะสันโตรัสสังปฏิสามีติปชานาติ เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น สัพพกายปฏิสังเวทีอัสสสิสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้กายทั้งปวงจากหายใจเข้า สัพพกายปฏิสังเว ปัสสสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้กายทั้งปวงจากหายใจออก ปัสสะพยังกายังสังขารังอัสสสิสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้กายสังขาร ให้อยู่จากหายใจเข้า ปัสสะพยังกายสังขารังปัสสิสามิติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้ปิติ สังเวทีอสิสามิติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้ปิติ จากหายใจเข้า ปิติปฏิสังเวทีปัสสสามิติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้ปิติจากหายใจออก สุขปฏิสังเวทีอสิสามิติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้สุขจากหายใจเข้า สุขปฏิสังเวทีอปัสสสามิติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้สุข จากหายใจออก จิตตสังขารปฏิสังเวทีเว อัสสสามิติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้จิตตสังขารจากหายใจเข้า จิตตสังขารปฏิสังเวทีปัสสสิสามีสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้จิตตสังขารจากหายใจออก ปะสัมภยังจิตตสังขารัง อัสสสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้ระงับอยู่จากหายใจเข้า ปะสัมภยังจิตตังอัส สังขารังปัสสสิสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้ระงับอยู่จากหายใจออก จิตตปฏิสังเวทีอสิสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้จิตจากหายใจเข้า จิตตปฏิสังขาเวทีปัสสสิสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้จิตจากหายใจออก อภิปโมทยังจิตตังอัสสสิสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งอยู่จากหายใจเข้า อภิปโมทยังจิตตังปัสสสิสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งอยู่จากหายใจออก สมาทหังจิตตังอสิสามิ ติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็น ผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นอยู่จากหายใจเข้า สมาทหังจิตตังปัสสสิสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นอยู่จากหายใจออก วิโมจยังจิตตังอสิสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ ทำจิตให้ตั้งให้ปล่อยอยู่จากหายใจเข้า วิโมจยังจิตตังปัสสสิสามีสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่จากหายใจออก อนิจจานุปัสสีอสิสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความเป็นไม่เที่ยงประจำ จากหายใจเข้า อนิจจานุปัสสีปัสสิสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำจากหายใจออก วิราคานุปัสสีอสิสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำจากหายใจเข้า วิรา คานุปัสสีปัสสสิสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความจางคายอยู่เป็นประจำจากหายใจออก นิโรธานุปัสสีอสิสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความไม่ดับเหลืออยู่เป็นประจำจากหายใจเข้า นิโรธานุปัสสีปัสสิสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความดับ ไม่เหลืออยู่เป็นประจำจากหายใจออก ปฏินิสัก คานุปัสสีอสิสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำจากหายใจเข้า ปฏิ นิส